เฮ้ยเฮ้ยยากน้องมาจำได้ตีได้ป่ะนี่
<laughs> ตีเล็กน้อย
จำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้
ตอนนี้มันเบิด นี่ยึด ทางมองสำนักงานไหม
ไม่เฮ็ดหยังอยู่นี่ <laughs> มื้อนี้
เมื่อนี้ทางสำนักงาน เขาจะปั่นเตาถ่านหมดคนด้วย
ติเตาถ่านนี่ติ
เตาถ่านไหม
โอ้เตาถ่านมาอันนั้นเถียงนาไหมเนาะ
ถึงหน้า
เออ เฮ็ดเถียงนาแล้วก็ ปั้นปั้นเตาถ่านครับผม มื้อนี้พาพากินหยังก็มื้อนี้
เมื่อนี้ เมื่อนี้ย่างเนี่ยครับ
ย่างเนื้อติ
ย่างเนี่ย
โอ้
เขาย่าง
อาหารสิงโตเลยมันว่านี่
พอดีเลยตัวนี้ไม่สอน
ฮะ
โอ้เนี่ยเนื้อแม่นว่านี่
อ่า
นี่ติเนื้อ
ของเสียแล้วสิ
โอ
มันก็ถึงเสีย้ไปได้ป่าวว่า กันตามมัน
เอาเอาเอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งกินกับหยังไง
ตำหุ้ง
กินกับตำมะฮุ่งเต
เตรียมกับปู เขาเตรียมมาตปูตีตัวอัน
กินกับตำมะฮุ่งมาสั่น มื้อนี้ก็พามาเล่นนาครับผม โอ้ เล่นโคกแล้วเพิ่นนั่น เฮ็ดหยังก็
เฮ้ยเฮ้ยยากน้องมาจำได้ตีได้ป่ะนี่
<laughs> ตีเล็กน้อย เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
หาเห็บ
หาหีบหาหีบนี่หมายความว่าเล็กปิ้งแม่นบ่บ่แม่นหีบเล็กตัว
เนี่ย ขาน้อง
ไว้ มีดคือยังพญดอนตองแต่ของเรื่องไง
มะฮุ่งไปลักมาแต่ทางไหนมะฮุ่งนี่
ไว้ <laughs> ต้นนะบอก <laughs> พูดต้นในใส่
<laughs> พูนครับผมอยู่คู่หน้าพุ่นเว้าหยอก ใหญ่สิดอก นี่ครับ เนื้อ เนื้อสิงโต เนื้อเขาเอิ้นเนื้อหยังก็
เฮ้ย เฮ้ยที่โค้งสิ
เนื้อเนื้อซี่โครงติโอ้เนื้อซี่โครงพุ่นมะฮุ่งอยู่ทั้งพุ่นล่ะครับพุ่นมะฮุ่งครับผม มะฮุ่งกับปลากล้วย ต้นไผ่ มะพร้าวก็มีต้นอะไรมะพร้าวมันบ่ สมพ่อแม่อยากออกมาอยู่แต่นา ใส่หีบติบัดนี่
ไอ้เห็บกัน
เอาใส่หีบโอ้มักแบบ ใส่ถุงเลยตัวนี้
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเลยครับผม อยู่ทุ่ง
คุกยังไง
อยู่ทุ่งอยู่ท่ามื้อนี้ครับเอา ไม่คือได้กินอาหารดีแท้มาทุ่งมาท่าแม่มันอยู่ในบ้านคือได้กินแต่ขั่วหนู โอ้ยลี่กินตัวนี้
ในร้านจะมีคนมาหา
เออ อยากกวนลุงเจ๊ก
มันเลี้ยงได้หรือนี่ ถ้ารถ เสื้อเราก็ต้องงานหรอก อันอาทิตย์มันหยุด
น่านักว่ากันนี่ออก
อย่างเนี้ยไปลูกแล้วครับผมกินข้าวอยู่ทุ่งเนาะ
เกียงบักเกียง
อืม ว่า เห็นยังบ่ทันแล้วดอกครับยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางอยู่ครับมื้อนี้
ไก่ไฟไหล อันนี้ก็บุญนี่เด้อ
อันนั้นมันจะใส่สบู่เก่ามาทางโอ เอาไอ้บ่มีก็หีบได้
มันนั่นแหละแก่คือผู้ใดแก่
ตัดไม้แก่ก็ได้ก็ไอ้เอาไม้แก่เจ้ามาน่ะหีบนึง
มันไม่เบิด
บัวแต่ว่าเอาอีกว่าแต่ว่า
เอาไป
ไอ้เอาไม้แก่มาให้น่ะมันไม้แก่มา
เออหัวไปไงเนี่ย
พาเครื่องให้
เอ้า
ปิ้งเนาะเขาเอิ้นแคมปิ้งเนาะ
อืม
แอป
แคมปิ้งอยู่ทงอยู่ทงอยู่ท่าครับ
แคมปิ้งเนี่ยปิ้งเด้อ
กระตาเขาสิไปทางเงินก็ไปได้อยู่มันโควิดหลาย
แคมปิ้งอ่ะ อ่าเลยมาแคมปิ้งอยู่หน้าเจ้าของนี่ละ
อ่าอยู่หน้านี่ละมันจังบ่มีโรค
มา ย่างเนื้อครับผม
นี่ก็ มีแต่พี่น้องกันหากันทุกมื้อมันเลย
อืม
บ่ได้ปิดปาก
หนึ่งน้ำ
เอามันคือว่าโทษใส่อีก
ตาเจ้าเกลืออีหลานมันเก็บได้ ไปเลย
ใส่มึงดูแซ่บไปซิมมึงดูซิมมึงดู
สุดยอดครับ
ซิมมึงดู
ได้ปะ
ซิมมึงดู
มันจะไปเรียกน้ำถิ่มเลยเอาน้ำไว้เด้อ
เนี่ยไว้ถ้ากินบ่มีน้ำกินแน่เนี่ย
ก็ได้โดนจับ
ย่านบ่พอตินี่
อย่าไปใส่กัน
ซอยใส่อีก
พอแล้ว
พอแล้วละสำนั้นละมันญาติกันมันยัง
มา
นี่ไม่เอามา
แซ่บ เออ
ใส่ปลา
มาใส่ในไอ้
มุงหน่วยใหญ่ๆกับบ่ปิดมาทีเดียวแล้วเนาะ
นี่ จับ
ครับดำ
จับ
ครับครับ
นี่ไม่ทำมา
เนี่ยมันหลายหรอกพ่อเราก็เอาซ้ำนี่แหละเนาะ
เอาครับ
ต่ำไหม
ซิมซิมบาดนี่
นี่ไม่ทำมาเลย ดิน
ว่า
ดินมาเท่าไหร่
ซิมซิมซิม
ดิน ดิน ดิน
เป็นไงบาดนี้
อืมสุดยอดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
จับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แซ่บ แซ่บแห้ง
ฮะ
มาแล้ว
<coughs> เอาแล้วแล้วบัดนี้เนาะ เบิ่งตอนกินเลยครับผม มาสุกไป สุกแล้ววะสัน กินเท่าไรหีบก็ได้ดอก ข้างไว้นั่นล่ะอันใดมันบ่สุกก็ได้
ลูกผมเนี่ยไปโรงเรียนบ่อยู่
บ่บ่อยู่โอ้ย
เอาลูกไปเมื่อเด้อ
เฮ้ยปวดแต่ว่า
บ่ได้ไป
เอาเอาเอา โอ้ย
เออ ยากกว่านั้นครับ ทางลงเรือ
อันนี้ตำขนมเส้นครับนี่ตำขนมเส้น
โอ้
<laughs> ตำเองตีเองนะมานี่เข้มมาจัน
เรียกนางหัน
เออ
อุ้ยมานั่งที่เยี่ยมลูกมัน
มาบัดนี้
อืม
อืม
มาบัดนี้
จับ
เอาเอา
เอากินกินกิน
มามาครับมา
กินกับหลานมื้อนี้เอาโซเลกันฆ่ากันมื้อนี้ละ
อืม
นั่นดินดิน
อืม
ดิน ดินดิน
ครับ
พักจวงธรรมชาติ เผาไฟ
อืม
คุยตำหง
อืมแซ่บ
กินข้าวกินข้าวดูดิน
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
กินกินกินข้าวรอดิน
อืม
ดิน ดินอยู่ไหน
กินมาปากเลยทางไหน
อืม
โอ้เผ็ด
<laughs> เผ็ดตำบักหุ่ง
โอ้พักเดียว อย่างเนี้ย ทำนี่ละ
นั่นเนี่ยทานี่น่ะ
อ่า
อืมแบบ
นะครับมากินข้าวน้ำกัน
อ่า
เฮ้ย
อืม
อืม
หลานก็อยากกินน้ำหลานก็ได้
มากินข้าวครับผมกินข้าวน้ำกันครับ หลานก็กินน้ำกัน
มาเด้อมาเด้อ
ปลา มีกังด้วย
อุ้ยมันยังผิด
กินได้กินได้
ไม่อย่างนั้นไกลไกลครับ
เออนั่งกับจับน่ะ ไม่ขนมเส้น
น้องกี่ละยังสำบายทางกินน้องกี่ละ ทั้งแย่กันยังเสียบ
แดดกำลังสีไล่มาเจ้ <laughs> เถียงน้าเห็ดยังก็ทันเลี้ยว โอ้ยแนวกิน ไม่เนื้อมีหีบดิเครื่องนี่ดิมันไม่ใช่พ่อกินติดตากล้องที่ได้กินน้ำวันนี้
ว่า นั่งอยากถามเหตุนั้นได้บอกมา
เออ ยังยังครับผมยังเอา
มีทดสอบ
มันก็ว่ามันนั่ง
กินว่า
ร้าน
ว่าอมจะนั่งฟัง
นี่ครับยัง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 อยู่ครับผม
นั่งถามเหตุถามเหตุ
ครับนี่ครับ
ครับยังไงเรียนเฮ้ากัน
กินจริงเดียวกัน อืม
เป็นยังไง
น้ำเนี่ยสูตรช่าง
โอ้ยนั่งคู่กันกินอมอมอม กินกินวันนี้แซ่บแซ่บ
ว้า
ว่า
กินน้ำหลานแข่งกันวันนี้เอาผู้นั้นกันยัดผู้นี้กันยัดวันนี้เอา หิวข้าวแห้งครับ เฮ็ดเวียกตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่ทันกินข้าวอยู่
อุ้ย เป็นที่เจ็บอยู่
หลานนั่นนี่บ่มันลูกกันเนี่ยว่าหน้าตาคือกันนี่ละ
สองคนมัน สิฆ่ากันอยู่จังน้อยนี่คิดว่า <laughs> กินอิ่มแล้วคุณนะเอาขาใกล้กันอีกวันนี้
ขาลงขาลง
หาโลกมันไม่ดี
เอาวันนี้
เออขาลง
เฮ้ย
เอาครับ
โอ้ นักระบาด
ระวังแคนเข่าเด้อบ่มีน้ำเด้อ
เฮ้ย มาแม่ตากล้องไหมหมดก่อนดิ
เอาตากล้องที่กินน้ำอยู่ตั้งกล้องเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
พี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอามาเออ
กินน้ำลานนี่ละ งั้นนี่บัดนี้
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น นั่นไปนั่งหัน
สุกสุกแล้วเดี๋ยวตากล้องเอานี่กัน
อืม
ไม่ใส่บัว
กินร้ายมัน
เราไปกินไข่ยรถของข้าม
น้องน้อง
สั่งขนมเส้นส้มสม ส้มสมปะ
ใส่สวมกระสวมนั่นแหละ
เอา นี่หีบนึงครับผมของตากล้องกันยังอยู่อยู่ดอกนี่ครับ เอาเอา
อร่อย
เคยเคยเคยบาดนี่ กินข้าวน้ำกันครับ
แม่กินแล้ว
ไม่ต้องล้างมือดอกมันอึดน้ำ
อร่อยมาก
อึดทงเวลา
เนี่ย ราคาหนูแล้ว
เออ
เออเอาเอากินน้ำกันครับ เที่ยงพอดี
มันไปเที่ยงสิ
เอา เอา
เอาทานกันอยู่นี่
เอา
ยังหน้าอยู่นี่เฮ็ดเพียงกันอยู่นี่แหละครับ
งานเฮ็ดเพื่อนให้กินนี่นี่
อ่า
น้ำแกงให้เพิ่งอยู่หน้านี่เหรอเจ๊
น้ำ เผาเฮ็ดเพียงเลย
เบิ่งครับผม ตอนไหมครับ อืม เจ้าครับ
พอดีเฮาบัง
ทำไมเขาเรียกว่าแบบแมลง
เฮาหิวเขาเฮาตำหงกินนี่แหละบ่ลุงเฮา
จูดจังไหนเก่า
ฮะ
จำห้องเก็บผักมาลวก
ใส่น้ำปลาแดก
กินน้ำไปแบบ
ไปแก็บ หมอกแม่ป้าก็ไว้เพื่อกันสองคน
ฮะ
หาผักหอยให้ให้คนกิน
ครับ
น้ำต้องเย็น
หมอกก็เอาไว้
มาห้องก็อยู่นี่นะ
พักกระโดน
เออ
เสียงหน้าเฮาก็จะเลี้ยวพื้นนี่ละ
บนป่าด้วย
หาแป้งน้ำ
เก็บผักเก็บหยังมาลวกนี่ก็ตำห้องแล้วตัว
แซ่บแซ่บแซ่บ คำยังไงครับผม
ที่ตรงอยู่ทานนี่ละไม่ต้องไปเที่ยวโควิดมันหลาย
จับจับ
แซ่บแซ่บ
จับนี่ไม่เข้ามาเลย
อืม
นิน
นี่นี่ผักกระจองปิ้ง
น้ำน้ำดี
บะซุกแห้งนะครับเนี่ยเนื้อพอดีพอดีเลย
โคกกะทิหอยไว้หันปลาแดกกะทิหอย
คันซุกแห้งแล้วไม่แห้ง
เงาขาม
แห้งแล้วมันหยาบ
ถวยตั้ม
ออกมากินให้อ้ายปลาทูน่ะ
หมอมันเอาหาเสียง
ครับ
สากก็เสียวเมียย่ำ
นี่ปลาทูครับมันถือกดังมาเท่านี่ละ
ย่ำมึงเจ้าบ่อยู่มึงเจ้าก็
ทู
ปลาทูสุดดัง
ถือกดัง
สากขึ้นไว้เสียงไว้เด้อสากนี่คอยกับบ้าของเมียเด้อ
ที่ขึ้นหา
ทำมามึงเจ้าผู้นั่ง
ช่วงนี้โควิดเลยสนับสนุนเขาจังหน่อยใครมาซื้อเขาก็บ่มีรายได้ครับผม
งานนะ มา งาน หามทะเล
มาเถอะเลย
พอเป็นยังเราวัฒยสุข
ซื้อมาบ่กินก็บ่เป็นหยังดอก
อ้าว
สนับสนุนกัน แต่ทั้งบ้านกับป่าบ่อึดอยู่ดอก ป่าน้ำจืดเนาะ ในสระ
อืม
มื้อนี้มันก็สู้เนี่ยเนาะ
งาม
ไปเบิ่งปลาตอง
โอ้ย
นี่ครับ
ดูละบาน มามันตีมวยมาหันบึ้มบัมบึ้มบัมนะ
เฮ้ย
ปลาแน่
อะไรลูก
นี่คือหอมหอม
นี่ปลายังเนี่ย
โอ้ตายตายตาย
ปลาบินดิเนี่ย
ปลาดาว
ปลาดาวเถอะ
ปลาดาวปลาดาว
นั่นกินปลาทูลง โอม
โอ้ยแซ่บ
มันสิเงียบ
เอาไปจิ้มใส่ไฟยังไงอุ่น
คุณประตู
หางแก้วเมียน้ำ
ผ่าโควิด
มากิน
ออกกันเดียว
มันจะก้อนนะน้อง
ออกกันเดียว
แซ่บแซ่บครับ
เอ้า
เอาไปย่างใส่ไหม
แซ่บ
กินมาเนี่ย
มันหนีได้ไหมปะ หนีไปเนาะเอาลองลองกินกิน
ครับ
ไอ้ตัวมันดังงอมๆอยู่
ย่างเนื้อกระได เหลือแต่ปลาทูล่ะสนับสนุนอาหารทะเล กับปลาบิน น้ำขนมจีนกับเมื่อแล้ว มามาเลย
ตอนนี้มันเบิด <laughs> โอ้พวกกินแล้วก็ลูกหนี้บานเหลือผู้เดียวบานนี่
เออ
วันนี้ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ มารุ่นยังเมื่อเบื้องไม้กัน เฮ็ดเต่าทานครับ ห่านเสียงหน้าหน่อยครับ
เรียนเรียนด้วย
เตียงหน้าน้อย
อ่า
หมองนอนเฝ้าเตาเตาทาน
เรียนด้วยเรียน
โอ้แนวกินมื้อนี้แซ่บเนาะแนวกินเนาะ
ด้วย
แซ่บแซ่บเพียงทับเมดเจอมาแล้วมาแล้ว
ด้วยนะ
มาแล้วมาแล้ว
เรียน
ลานกระโทเล่น้ำเด้อนี่ย่างเนื้อกันเหลือแต่ปลา
อ่า หลังจากเว่าน้ำ
แซ่บๆเอา
วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อ คอยติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์นำนะครับสวัสดีครับ